9 เทคนิคทำไงให้รวย วันนี้จะมาพูดถึงความร่ำรวยกันนะครับ หลายคนก็คงอยากจะมีเงินเยอะๆ จะได้ซื้อหาของหรือสิ่งที่เราต้องการโดยใช้เงินนั่นเอง แต่เราจะรู้ได้ไงครับว่าเราจะทำไงถึงจะรวย วันนี้เลยหาวิธีครับ 9 เทคนิคทำไงให้รวยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ซึ่งวิธีการเหล่านี้ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้คุณนั้นร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวละครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่า ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าการกระจายงานก็จะสร้างความร่ำรวยให้กับเรา การทำงานหนักก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นของหลายคนนะครับ และถ้าอยากให้เรานั้นขึ้นไปถึงจุดสูงสุด ก็ต้องทำงาน ปัญหาก็คือการทำงานหนักเพียงคนเดียว นั้นแทบจะไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยได้นะครับ เราสามารถที่จะรวยได้โดยการกระจายงานนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรวยได้เพียงลำพัง โดยการทำงานหนักเพียงคนเดียว แต่เราต้องกระจายงานเพื่อให้มีคนมาทำงานแล้วทำให้เรารวยขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการกระจายงานนั้นจะเป็นตัวช่วยนะครับ ในการที่จะทำให้เราร่ำรวยได้ ตั้งแต่การจ้างคนภายนอกมาทำงาน การลงทุนเครื่องจักรอุปกรณ์ให้ทำงานได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้นนะครับ หรือการกระจายมือซ้ายมือขวาลูกทีมต่างๆ เพื่อทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะร่ำรวยไม่ได้เกิดจากการทำงานคนเดียวแล้วจะร่ำรวยได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่จะทำให้คุณร่ำรวยข้อแรกเลยก็คือ ต้องรู้จักการกระจายงาน จ้างคนมาทำแทนในงานที่ง่าย งานที่เสียเวลานะครับ แล้วเราก็ไปให้ความสำคัญกับให้เวลาในสิ่งที่สำคัญในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็เรื่องชีวิตของเราเอง แล้วก็ให้คนอื่นมาทำงานในส่วนต่างๆของเรา จ่ายเป็นแรงงานนะครับ แล้วเขาก็มาสร้างกำไรกับเราแบบนี้ พูดง่ายว่าถ้าจะรวยไม่ใช่ทำงานหนักคนเดียว แต่ต้องหาคนมาทำงานหนักให้เรานั่นเองครับ วิธีที่2นะครับ หรือเทคนิคที่2ก็บอกว่าเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย หากเรามีรายได้ปีละ 10 ล้านบาทครับ หลายคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่อยากจะรวยส่วนมากก็จะนำเงินเหล่านี้ไปซื้อรถไปเที่ยวเตร่ต่างๆนะครับ ซึ่งโดยปกติคนร่ำรวยไม่นิยมใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่สร้างมูลค่า เช่นการซื้อรถ ซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือไปท่องเที่ยว ต่างๆนะครับ พวกเขามักลงทุนในสินทรัพย์ที่ช่วยเพิ่มรายได้กับตัวเอง และก็คุมรายจ่ายให้ต่ำกว่ารายได้ เพื่อจะมีเงินเหลือเก็บ หลายคนเลือกใช้รถเก่า เพราะไม่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่ แม้พวกเขาจะมีกำลังเงินซื้อได้ก็ตามทีครับ จำไว้เลยว่ารายได้เพิ่ม แต่ถ้าเกิดเราทำรายจ่ายเพิ่ม มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ก็จะทำให้เรามีเงินเก็บเยอะ เราก็ยิ่งร่ำรวยนะครับ แล้วก็เลือกที่จะซื้อของต่างๆเนี่ยที่เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม เขาก็จะไม่นิยมซื้อพวกรถแพงๆนะครับ เพราะว่าซื้อมาปุ๊บก็ขาดทุนทันที อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ หรือสิ่งของที่มีมูลค่าเยอะๆ ซื้อปุ๊บแล้วราคาตกแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่คนที่เขาร่ำรวยเนี่ยเขาไม่ทำกันนะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ที่พูดถึงครับ ต้องเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะครับ ก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บเยอะ เมื่อเก็บเยอะออมเยอะๆ เราก็ยิ่งร่ำยิ่งรวยนั่นเองครับ วิธีที่ 3 ครับ หลายคนเนี่ยก็คงอยากจะทำงานแล้วก็เลื่อนตำแหน่งต่างๆ แต่ว่านั่นไม่ใช่วิธีคิดของคนที่จะร่ำรวยทำไงให้รวย หรือเจ้าของกิจการนะครับ เขาไม่ไปไต่ บันไดหรือไต่เหยียบหัวคนอื่นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเติบโตไปในหน้าที่การงานในระบบแบบนี้ นะครับ แต่ คนที่อยากจะร่ำจะรวยหรือจะรวยเนี่ยก็คือต้องเป็นเจ้าของธุรกิจนะ เขาจะเป็นเจ้าของบันไดนะครับ แต่ไม่ใช่คนที่จะไปเดินขึ้นบันได นั่นคือความเห็นที่ต่างความคิดที่ต่างแล้ว พวกเขาเป็นเจ้าของตำแหน่งงาน พวกเขาเป็นเจ้าของบันไดที่เหล่าคนที่อยากรวยทำงานจนหัวหมุนเพื่อไต่เต้าอยู่ คนรวยเข้าใจว่าพวกเขาต้องการคนมาทำงาน เพื่อช่วยเขาสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นแนวคิดที่ต่างเลยทีเดียวครับ ถ้าคิดว่าเป็นลูกจ้างก็คืออยากจะตำแหน่งเติบโต เพื่อมีรายได้เยอะ เราคิดว่าการเป็นลูกจ้างที่มีเงินเดือนเยอะ จะเป็นคนที่ร่ำรวยไม่ใช่เลยนะครับ ต้องคิดแบบเจ้าของกิจการ คือเราเป็นเจ้าของตำแหน่งงาน เราสร้างงานนะครับ แล้วก็นำคนต่างๆ มาทำงานหนักๆ เพื่อที่จะหารายได้หรือส่วนต่างให้กับตัวเราแบบนี้ถึงจะทำให้ร่ำรวยได้อย่างแน่นอนนะครับ 4. เป็นมิตรกับเข้าสมาคมให้ถูกกลุ่มถูกคน หลายๆคนนะครับก็อาจจะเคยได้ยินว่า คนรวยก็มักจะคบแต่คนรวย อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง เพราะว่าเมื่อเราอยู่ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จ เราก็จะมีโอกาสเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรื่องต่างๆ แล้วสักวันหนึ่งความสำเร็จก็จะเป็นของเราครับ แต่คนที่อยากรวยชอบอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะหารายได้เพิ่ม ลองไปเที่ยวกับคนที่มีรายได้มากกว่าตัวเอง จะทำให้เราเปลี่ยนแนวความคิดในแบบเดียวกับคนที่ประสบความสำเร็จ จำไว้ว่าครับ คนที่อยากจะรวยก็ต้องคิดแบบคนรวยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณมีเพื่อนอยู่ตอนนี้ สิ่งรอบข้างของเพื่อนคุณนั้นก็เป็นตัว บ่งบอกหรือตัวนำคุณไปสู่ในทิศทางนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากเป็นคนแบบไหนประสบความสำเร็จแบบใดต้องเอาตัวเข้าไปหาสังคมแบบนั้นหาเพื่อนแบบนั้นนะครับแล้วก็จะทำให้เราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็สุดท้ายเราก็จะร่ำรวยเหมือนคนอื่นพูดง่ายๆว่า โดยปกติแล้วคนรวยก็คบคนรวยเหมือนกันเพราะว่าคนรวยรู้ว่าคบกับคนรวยก็จะยิ่งรวยขึ้นนะครับคนที่สามารถหารายได้ได้มากกว่าเขาก็จะทำให้เรา ทำรายได้ได้มากกว่าเพราะว่าเราได้แลกเปลี่ยนพูดคุยเข้าใจเรียนรู้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะรวยก็ต้องคบคนรวยนะครับที่รวยด้วยฝีมือตัวเองนะไม่ใช่รวยจากมรดกรวยจาก ทรัพย์สินของคนอื่นอะไรอย่างนี้ต้องเป็นคนที่สร้างด้วยตัวเองแล้วคุณก็จะรวยเหมือนกับเขาพูดง่ายอยากเป็นอะไรแบบไหนไปหาสังคมหาเพื่อนแบบนั้นคุณก็จะเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าคุณกำลังเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปในทิศทางนั้นนั่นเองครับ วิธีที่5ครับ สะสมเงินทองดีกว่าสะสมสิ่งของ คนอยากรวยหลายคนนะครับก็สะสมบ้านรถนะครับแต่คนรวยนั้นแตกต่างออกไปพวกเขาถ้าอยากร่ำรวยให้มากขึ้นสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไม่ใช่สิ่งของนะแต่เป็นเงินต่างหากยิ่งซื้อของมากเงินก็จะหายไปกับสิ่งของมากลองหยุดซื้อสิ่งของให้ความสำคัญกับการประหยัดการเก็บออมการลงทุน เพราะถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งเนี่ย ก็จะใช้เงินไปกับการซื้อสิ่งของต่างๆจนบางครั้งเนี่ย ทำให้รายจ่ายเยอะนะครับทำให้ไม่มีเงินเก็บแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่รวยนะครับเขาจะมีความคิดที่แตกต่างก็คือ เขาจะได้เงินมาเขาจะไม่ซื้อสิ่งของต่างๆเขาจะเน้นไปลงทุนนะครับเพิ่มทุนต่างๆเพื่อให้ตัวเองนั้นยิ่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นแบบนี้ พูดง่ายๆก็คือสะสมหุ้นสะสม การลงทุนในมิติต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เขายิ่งร่ำรวยยิ่งรวยแทนที่จะไปช้อปปิ้งรองเท้าเสื้อผ้ารถนาฬิกาต่างๆแบบนี้ครับ 6 คนรวยนะครับเขาต้องการทำงานเพื่อสร้างทักษะต่างๆคนอยากรวยหลายคนเปลี่ยนงานเพราะแค่ต้องการได้เงินเดือนที่ดีกว่าแต่คนที่รวยรู้ว่าการทำงานไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะในช่วงปีแรกๆของการทำงานแต่ก็เป็นการพัฒนาทักษะที่ช่วยให้เขากลายเป็นคนรวยได้เช่น การเป็นพนักงานขายเพื่อให้เขาเข้าใจโลกแห่งการค้าการขายแบบนี้หรือเป็นพนักงานธนาคารเพื่อให้เข้าใจกลไกธนาคารนะครับถ้าจะเป็นคนรวยก็ต้องทำงานเพื่อเรียนรู้ทักษะที่จะทำให้คุณนั้นรวยเราต้องบอกเลยว่าคนรวยไม่ได้รวยเพราะมีรายได้เยอะเพียงอย่างเดียวนะเขาต้องมีทักษะด้วยเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาเลือกไปทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยเพราะว่าต้องการจะเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่จะทำให้เขาไปทำเองแล้วก็ยิ่งรับยิ่งรวยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับพูดง่ายก็คือทำงานเพื่อสร้างฝีมือประสบการณ์ ไม่ใช่ทำงานเพื่อแค่มองแค่เงินเดือนนั่นเอง 7. คนรวยจะมองหาการสร้างรายได้มากกว่าการเก็บออม การเก็บออมไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แต่การที่จะหารายได้เพื่อจะมาลงทุนเนี่ยมีความสำคัญมากกว่า เพราะว่าการออมแล้วนำไปลงทุนก็ได้เงิน แต่ถ้าเรามีรายได้เยอะก็ยิ่งมีเงินออมมาก ก็จะยิ่งทำให้เราร่ำรวยนั่นเอง หลายคนคิดว่าแค่การเก็บออมก็เป็นการลงทุนที่เพียงพอแล้ว แต่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับ เราต้องหารายได้เพิ่มมากขึ้น คนรวยจะเข้าใจจุดนี้แล้วก็สร้างหนทางเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม ถ้าใครที่อยากจะรวยแล้วก็ โฟกัสไปที่การหารายได้เพิ่ม ไม่ใช่แค่การเก็บออมหรือลงทุนเท่านั้นนะครับ พูดง่ายก็คือสมมุติว่ามีรายได้แค่เดือนละหมื่นก็จะเป็นหารายได้เดือนละแสนเดือนละล้านนะครับ แล้วก็มีวิธีการเก็บออมและลงทุนร่วมไปด้วย ก็จะทำให้ยิ่งร่ำรวยยิ่งรวยมากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้แหละเป็นปัจจัยที่ มีความสำคัญทีเดียวเชียวแหละครับ ต่อมานะครับ ข้อ 8 แล้ว ข้อ 7 ข้อ 7 ครับ ตั้งเป้าหมายนะครับ การฝันใหญ่นะครับ เพราะว่าคนรวยนั้นมีเป้าหมาย แต่ขนาดของเป้าหมายเขาเนี่ย ก็จะ ใหญ่แล้วก็แตกต่างจากคนที่อยากร่ำอยากรวยครับ เพราะคนอยากรวยสร้างเป้าหมายที่ปลอดภัยทำงานได้ง่าย แต่คนรวยจะสร้างเป้าหมายจากความตั้งใจ แม้เป็นไปไม่ได้หรืออยากหลุดโลกไปเลย พูดง่ายๆคือเขาฝันใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วลองคิดภาพว่าถ้าฝันใหญ่ คิดว่าสร้างรายได้1ล้าน ก็อาจจะ ได้ 900,000 800,000 แต่คนที่เป้าหมายเล็ก อาจจะบอกว่าสร้างรายได้แค่ 100,000 ก็อาจจะได้แค่ 80,000 นะครับ 80,000 กับ 800,000 ก็ต่างกันเยอะใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นว่าคนร่ำรวยจริงๆเนี่ยเขาจะมองเป้าหมายที่ใหญ่นะ แล้วก็ลงมือทำเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ เมื่อตั้งเป้าหมายก็ต้องลองถามตัวเองว่าเป้าหมายเรา ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่า เราก็ต้องคิดว่าเราก็ต้องทำให้ได้มากกว่านี้ที่สำคัญนะครับ เมื่อตั้งเป้าหมายแล้วก็ต้องคิดวิธีในการที่จะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแค่คิดฝันว่ามันฝันใหญ่ แต่ว่าไม่ลงมือทำมันจะเรียกว่าการเพ้อเจ้อหรือเพ้อฝันนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ร่ำรวยก็คือคิดใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเป้าหมายเดิม แล้วก็ลงมือกระทำเพื่อให้เกิดผลแบบนี้แหละครับ ก็จะยิ่งทำให้คุณยิ่งร่ำยิ่งรวยอย่างแน่นอนเลยทีเดียว คราวนี้มาถึงข้อที่ 9 แล้ว 7 8 น่าจะข้ามนะครับ ถึงข้อที่ 9 แล้วครับ ข้อที่ 9 ก็คือว่าเขาบอกว่าการลงทุนนั้น ต้องลงทุนอย่างมีเหตุและมีผลนะครับ ถ้าใช้อารมณ์ในการลงทุนก็อาจจะเจ๊งไปเลยทีเดียว คนรวยคนอยากรวยมีข้อแตกต่างกันก็คือว่าคนอยากรวยใช้เงินเพราะอารมณ์ครับ แต่คนรวยนั้นใช้เงินเพราะเหตุผล การลงทุนไม่มีการ ที่เราจะต้องสามารถที่จะควบคุมหรือ control emotion ของตัวเองนะ เพราะอารมณ์เป็นสาเหตุที่ทำให้เราซื้อของแพงขายของถูก และอารมณ์ก็ทำให้ธุรกิจล้มเหลวได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูด้วยเหตุและผลอย่าเอาอารมณ์เข้าไปร่วม จะทำให้โอกาสที่จะ สำเร็จนั้นน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้เหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินการลงทุนต่างๆ 9 วิธีที่กล่าวมาในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ทำให้คุณร่ำรวยได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วลองใช้วิธีการต่างๆ ที่กล่าวมาวันนี้ครับ 9 เทคนิค ทำไงให้รวย ถ้าคุณทำตาม 9 ข้อนี้จะทำให้คุณ มีโอกาสในการร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 9 เทคนิคทำไงรวย